สวัสดีครับพบเจอกับผมครับกับเซียนตัวใหญ่ นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ได้เป็นพระสมเด็จมาองค์หนึ่ง ก็โดยรวมผมว่าเนื้อหาสวยดีนะ นะครับเนื้อหาสวยดี นะครับ พิมพ์ คล้ายๆกับวัดเกตอ่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดชั้น หนึ่งสอง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดนะครับ เจ็ดชั้นฮะ โซนเนื้อหานี่เป็นอะไรที่ดูเรา ว่าดู พระองค์นี้ ดูมันดูง่ายดีอะนะครับ พระพัก เกต นะครับก็ เขาเป็นพิมพ์วัดเกตอะนะครับพระเขาเป็นพิมพ์วัดเกต อันนี้เป็นพระบ้านนะนี่พระบ้านในพระบ้านมา ส่องแล้ว เนื้อหาเขามันดี นะครับข้างหลังก็เขียนชื่อไว้นะนะครับ ข้างหลังก็เขียนชื่อไว้แต่ไม่ใช่หรอกฮะไม่ใช่หรอกนะครับเพราะว่าพิมพ์แบบนี้ไม่มี นะครับผมไม่เคยเห็นแล้วโซนเนื้อไม่ใช่โซนเนื้อไม่ใช่ นะครับเขาเขียนชื่อหลวงพ่อไว้แต่ไม่ใช่หรอก ผมดูเก่ากว่า ก็ต้อง ถ้าด้วยส่วนตัวนะครับถ้าด้วยส่วนตัวในการตีพระในการเล่นพวกนี้ดูจากฐานดูจากอะไรพวกนี้ นะครับดูจากโซนเนื้อหานะครับ ก็ดูหูก็สวยดีนะ นะครับดูหูดูแขนดูอะไรก็ตั้งจะตีลงทางวัดเกตอะนะครับน่าจะตีลงทางวัดเกต ผมเข้าใจว่างั้นนะ นะครับแต่พระองค์นี้ดูเก่าแน่พระองค์นี้ดูเก่าแน่ดูมันๆนะฮะ นะครับก็เลย ผมเก็บไว้นานแล้วเนี่ยพระ นะครับบางทีก็เก็บไว้ส่องแล้วดูสนุกส่องแล้วดูมันก็เก็บเอาไว้ดู นะครับวันนี้ก็เลยเอามาหยิบส่องให้ดู นะครับเอามาหยิบส่องให้ดูว่าพระสวยนะตัวเนื้อพระดูมัน นะครับอาจจะมีชำรุดตรงหัวเข่านิดนึงนะครับเนื้อหล่นหายไปนะครับไม่เป็นไร นะครับไม่เป็นไร นะครับโดยรวมโดยรวมผมว่าพระดูมีธรรมชาติดี ก็ตีลงทางวัดเกศไชโยนะครับตีลงทางวัดเกศไชโยนะ ก็วันนี้ก็ได้ คลิปมา เป็นพระสมเด็จนะครับ มันถ่ายให้ชมนะครับก็เป็นพวกวัดเกตนอกพิมพ์อะไรประมาณนี้ นะครับวัดเกตนอกพิมพ์อะไรประมาณนี้ พิมพ์ก็สวยดีนะครับพิมพ์ก็สวยดีแน่นๆดี นะครับอ่ะโอเคคลิปนี้ไว้เท่านี้คลิปหน้าเจอผมใหม่ นะครับเดี๋ยวมีอะไรมาถ่ายชมใหม่นะครับขอบคุณมากนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ